ตอนที่ฉันเกิดมา โลกใบนี้ก็ได้ล่มสลายลงไปแล้ว แผ่นดินรกร้างไร้ที่สิ้นสุด คือที่ที่พวกเราจมอยู่ในความมืด ชีวิตช่างโหดร้าย และผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างไม่มีความหวัง มันเกิดขึ้นได้ยังไงนั้น ไปถามใครก็ไม่ได้คำตอบ แต่ว่า เปลวเพลิงนั่น เปลวเพลิงพวกนี้ มันได้แผดเผาทุกอย่างบนโลก และทำลายล้างทุกสิ่ง ไม่ว่าจะกำจัดมันไปกี่ครั้ง มันก็สามารถคืนชีพได้อย่างกับมีชีวิตเป็นนิรันดร์ เปลวเพลิงแห่งหายนะ อิบลิส
ซิลเวอร์
เบลส เกิดอะไรขึ้น
เจ้านั่นโผล่มาอีกแล้ว
ยังกล้าเสนอหน้ามาอีกเหรอเจ้าปีศาจ
ดูเหมือนว่าเราจะหยุดมันได้แล้วล่ะนะ
แต่ว่าอีกเดี๋ยวมันก็จะฟื้นคืนชีพอาละวาดอีกครั้ง เรื่องทุกอย่างนี้จะทำยังไงก็ไม่จบสักทีอะ
ใจเย็นซิลเวอร์
ฮะแล้วเราจะต้องทำยังไง ต้องทำยังไงถึงจะทำลายอิบลิสได้อย่างสมบูรณ์ล่ะ
ความจริงยังไงล่ะ ดอกไม้ที่งอกจากเมล็ด ไก่ที่ฟักออกจากไข่ ทุกอย่างนั้นย่อมมีจุดเริ่มต้นของมันเสมอ เจ้าจะต้องออกตามหา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหายนะเรื่องนี้
ผู้อยู่เบื้องหลังหายนะงั้นเหรอ นี่นาย รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นใครอะ
เพื่อที่จะแก้ไขเส้นเวลานี้ให้สงบสุข เจ้าจะต้องย้อนเวลากลับไปยังอดีต
แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เป็นไปได้สิ ฉันช่วยนายได้แน่ เพราะว่าฉันมีพลังที่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ยังไงล่ะ
จริงเหรอเนี่ย
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตนั้น เจ้าจะต้องไปกำจัดบุคคลที่ได้ปลูกความหายนะ อิบลิสทริกเกอร์ยังไงล่ะ
ถ้าเรากำจัดเจ้านั่นได้แล้วก็จะช่วยโลกใบนี้ได้ใช่ไหม
วันแห่งหายนะ วันที่ผนึกของอีบลิสถูกทำลาย และเปลวเพลิงนั่นได้ถูกปลดปล่อยสู่โลกใบนี้ เรื่องราวนั้นได้ถูกบันทึกไว้ที่นี่ และโฉมหน้าของเจ้าทริกเกอร์ที่ว่านั่นอยู่ในนี้
เห็นแล้วเหรอ งั้นก็แปลว่าเจ้าเม่นสีฟ้านั่นคืออิบลิสทริกเกอร์
เม่นสีฟ้างั้นเหรอ
ข้าจะส่งพวกเจ้ากลับไปยังช่วงเวลาที่อิบลิสทริกเกอร์นั่นยังมีชีวิตอยู่